เรียนคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวจิตราภรณ์ บำเลอรวย นักวิชาการประมงปฏิบัติการ สังกัดด่านตรวจประมงตราด ศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมงเขต 4 กองตรวจสอบเรือประมง สินค้าสัตว์น้ำ และปัจจัยการผลิตค่ะ วันนี้ดิฉันมานำเสนอผลงานวิชาการเรื่องการประมงอวนครอบปลากะตักที่แจ้งเข้าออกเพื่อขึ้นสัตว์น้ำต่อศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกตราด ปี 2561 ค่ะ เครื่องมือประมงอวนครอบปลากะตักถือเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง และได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตราด เรือประมงอวนครอบปลากะตัก นอกจากจับปลากะตักที่เป็นสัตว์น้ำเป้าหมายแล้ว ยังพบว่ามีสัตว์น้ำชนิดอื่นๆติดมากับการทำประมงด้วย และหากมีการจับสัตว์น้ำชนิดอื่นที่ไม่ใช่สัตว์น้ำเป้าหมาย หรือจับสัตว์น้ำวัยอ่อนมาในปริมาณมาก อาจส่งผลกระทบต่อทรัพยากรสัตว์น้ำได้ในอนาคต จึงจำเป็นต้องมีการศึกษาและวิจัย เพื่อสร้างองค์ความรู้และแสวงหาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง ผลที่ได้จากการศึกษาสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการบริหารจัดการการทำประมง การควบคุมและการเฝ้าระวังการทำประมง ตลอดจนการกำหนดมาตรการต่างๆ ในการควบคุมการทำประมงได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน วิธีการศึกษา พื้นที่และระยะเวลาการศึกษา ทำการเก็บข้อมูลณท่าเทียบเรือประมงในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2560 ถึงเดือนกันยายน 2561 การรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลจากการสอบถามเจ้าของเรือหรือไต่เรือเกี่ยวกับเครื่องมือและวิธีการทำการประมง รวบรวมข้อมูลการแจ้งเรือเข้าผ่านระบบสารสนเทศการทำประมง รวบรวมข้อมูลพิกัดการทำประมงจากระบบ VMS และรวบรวมข้อมูลชนิดและปริมาณสัตว์น้ำจากสมุดบันทึกการทำการประมง การวิเคราะห์ข้อมูล นำข้อมูลการแจ้งเรือเข้ามาวิเคราะห์แยกเป็นรายเดือน แสดงลงบนเที่ยวเรือลงบนกราฟ เพื่อศึกษารูปแบบการแจ้งเข้าออก นำข้อมูลพิกัดการทำการประมงมาทวนสอบกับพิกัดทำการประมงในสมุดบันทึกการทำประมง เพื่อวิเคราะห์หาแหล่งทำการประมง แสดงลงบนแผนภาพโดยใช้โปรแกรมสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ จำแนกตามฤดูมรสุม นำข้อมูลการลงแรงการทำประมงและปริมาณสัตว์น้ำจากสมุดบันทึกการทำประมงมาคำนวณหาอัตราการจับสัตว์น้ำเฉลี่ย นอกจากนี้ข้อมูลชนิดและปริมาณสัตว์น้ำจากสมุดบันทึกการทำการประมง มาวิเคราะห์หาองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำและเปรียบเทียบความแตกต่างของอัตราการจับสัตว์น้ำโดยใช้วิธีการวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบมีปัจจัยเดียว หรือ One Way ANOVA ค่ะ ผลการศึกษาค่ะ การศึกษาเรือประมงวิธีการทำประมงและรูปแบบการแจ้งเรือเข้าออก พบเรือประมงอวนครอบปลากะตักในพื้นที่ที่ทำการศึกษาทั้งหมด 3 ขนาด ประกอบด้วย ไซส์ S คือ 10-29.99 ไซส์ M คือ 30-59.99 ตันกอส และไซส์ L คือ 60-149.99 ตันกอส พบวิธีการทำประมงอยู่ 2 วิธี คือการทำประมงแบบปั่นแช่ จะทำการประมงในช่วงเดือนมืด และการทำประมงแบบปั่นโช้ก จะทำการประมงได้ทั้งเดือนมืดและเดือนหงาย โดย รูปแบบการแจ้งเข้าออกพบการแจ้งเข้าสูงสุดในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 10.59 นาฬิกา และแจ้งออกพบสูงสุดในช่วงเวลา 14 ถึง 16.59 นาฬิกา จากภาพเป็นขั้นตอนการทำประมงของเรือประมงอวนครอบปลากะตัก เริ่มจากการกางอวนกางคัน เปิดไฟล่อ ค่อยดับไฟล่อจนถึงไฟโช้ก และการกู้อวน จนไปถึงการรักษาสภาพสัตว์น้ำ การศึกษาแหล่งทำการประมง จำแนกตามช่วงฤดูมรสุมพบว่าช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พบหนาแน่นตั้งแต่จังหวัดตราดจนถึงชลบุรี ช่วงเปลี่ยนฤดูมรสุมพบหนาแน่นตั้งแต่จังหวัดตราดจนถึงระยอง และช่วงฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พบหนาแน่นในจังหวัดตราดและจันทบุรี โดยพบความหนาแน่นน้อยกว่า 2 ช่วงฤดูมรสุมที่ผ่านมาค่ะ ผลการศึกษาอัตราการจับสัตว์น้ำและองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำ จำแนกตามขนาดเรือพบว่าไซส์ L มีอัตราการจับสัตว์น้ำสูงสุด องค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำของเรือประมงทั้ง 3 ขนาดพบว่าเป็นปลากะตักมากกว่า80%จำแนกตามช่วงฤดูมรสุม พบว่าช่วงฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีอัตราการจับสัตว์น้ำสูงสุด องค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำของทั้ง 3 ช่วงฤดูมรสุม โดยส่วนใหญ่เป็นปลากะตักมากกว่า80%เปรียบเทียบอัตราการจับสัตว์น้ำแบ่งตามขนาดเรือพบว่าอัตราการจับสัตว์น้ำของแต่ละคู่มีความแตกต่างกันทางสถิติ จำแนกตามช่วงฤดูมรสุมทั้ง 3 ช่วงฤดู พบว่า ทั้ง 3 ช่วงฤดูมรสุมมีอัตราการจับสัตว์น้ำแตกต่างกันทางสถิติค่ะ